เขาคิชฌกูฏหรือเขาพระบาทหลวงเนี่ย เดิมจริงๆเลย
อาตมาได้ประจักษ์กับสายตาของอาตมาเองแล้ว อาตมามีบุญจริงๆ
เปิดตำนานเขาคิชฌกูฏ
แต่เขาลูกโน้นอ่ะ ข้าเคยไปมาแล้ว มันมีเสือสมิง
โดนอะไรเนี่ยโดนอะไร
อะไรวะ โอ้ย เฮ้ย
ไม่คิดอะไรเลยเหรอ
แล้วโยมกำนันจะให้อาตมาคิดเรื่องอะไรล่ะ
อาชีพของเราโดยตรงเป็นพรานป่า เราไม่ต้องฆ่าสัตว์
ก็ลองให้พวกมันทำดู ว่ามันจะออกจากป่านี้ได้หรือเปล่า
ตัว
เฮ้ย มึงไม่ได้รู้เรื่องครับเฮ้ยมึงนี่ซุ่มซ่าม เยอะ เฮ้ย
ไหนวันไหนวะ
เสร็จกูแน่
ใครเป็นคนชวนเพื่อน ออกไปเที่ยว
เจ้านกกาว่าวเอ้ย
เอา เอาวันตรงหัวก็เพนไงพระจะได้กินข้าวกันสักทีนึงใช่เขาเรียกว่าชัน นั่งดีๆที่วะ โอ้เนี่ยเลยไม่ได้ใส่บาตรหลวงพ่อเลยเนี่ย
เรื่องราวที่น่าค้นหา
อะไรวะเนี่ย
มันแปลกเว้ยโอ้โห นี่มันต้องเป็นเมืองมหัศจรรย์แน่นอน
จังหวัดของเรา จะได้เจริญก้าวหน้า ในนามพุทธศาสนา สืบต่อไป
เรื่องราวที่น่าติดตาม กับตำนานเขาคิชฌกูฏ
หินที่จะลอยเห็นไหมเขาลูกช้างที่ลูกช้างลูกอะไรก็ดีทั้งหมดเลย ลอยหมด แต่ก่อนที่หลวงพ่อจะได้มาเป็นคิชฌกูฏนั้นนะนะ มีปัญหามาก ผ้าแดงเนี่ยนะ มันไม่มีความหมายในวงการ บำเพ็ญกุศลเลย
ร้องเพลงนี้ด้วยการร้องสดๆไม่มีเนื้อ ถวายแต่องค์หลวงพ่ออันเป็นที่เคารพของพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ สวัสดีไปยังน้องพี่ชาวเมืองจันทบุรี ขอบอกบุญแฟนๆที่รัก ต้องขอขอบคุณจะขอบอกบุญ ว่ากันสักที
เจริญสุข ทุกทุกท่าน มาฟังตำนานอันเลิศรู้ ชีวประวัติ ท่านพระครูธรรมสรคุณผู้รู้ผู้เบิกบาน
นักแสวงบุญต่างมา นมัสการ รอยพระบาทเขาคิดจะกูดได้
สีไพรไทยแท้จะได้ให้รู้เขาคิดจะกูดเลิศรู้พุทธังสถานนอกจากรอยพระบาทเป็นตำนานยังมีหลายสถานน่าสนใจ
จรีศรีราชา มาร้องแล เพื่อเผยแผ่ผลงานท่านพ่อเขียน ด้วยคุณงามความดีท่านภาคเพียร ท่านพ่อเขียนเทพเจ้า แห่งจันทบุรี
ธรรมาสังฆาญาติโยมไหลมาต่างศรัทธาท่านพ่อเขียน ญาติธรรมทั่วทิศวนเวียนมากราบท่านพ่อเขียนขอให้มีโชคชัย รับแจกสิ่งเป็นมงคล ขยันเลิศล้น ทำมาค้าขาย
ก็เมื่อปีสองห้าหนึ่งสาม มีชายห้ามห้ามทำไม่เข้าท่าขึ้นเขาคิดชะกูดโดยไม่ศรัทธาเยอยันกล่าวหา ว่าหินอะไร ทั้งรองเท้าเจ้าก็ไม่ถอดแล้วนอนหลับฟอดไปพักใหญ่ๆฝันว่าวิ่งจากที่สูงลงสู่บันไดแต่ที่ไหนได้ตกเขาเสียงดัง ไม่ถึงกับตายแต่ศีรษะแตกวิญญาณไม่แยกทันนะอภัยให้มีสาวงามเด่นสวมรองเท้าเข้าไปแล้วไม่กราบไหว้ จึงโดนโทษทันนะมีลมมาแรงๆมาพัดเอาร่างลอยเคว้งคว้างสาวนางนั้นชนเอาหินแน่สลบ อยู่ยาวนานเดชะบุญกรรมการพระบาทรับทัน ที่นั่งโปรดฟังเรื่องจริง นางเอ้ย ญาติมิตรที่นั่งโปรดฟังเรื่องจริงเพื่อนและนายติ่ง ไม่รอรังนำเรื่องมาบอกกับพระเสียงดังที่วัดพระนะไม่ห่างให้ท่านฟังคำนำเรื่องไปเล่า แล้วกล่าวแถลง ว่าผมเห็นแจ้งช่างใหญ่เหลือล้ำรอยพระบาทบนยอดเขาช่างสง่างามนี่คือสัตว์จะทำแห่งความจริง หลวงพ่อเพชรเจ้าอาวาสวัดพลับเมื่อได้สดับ เห็นคุณค่ายิ่ง ขึ้นไปสำรวจพบเป็นเรื่องจริง ดังที่นายติ่ง กล่าวขานมา
ถ้าหลวงพ่อท่านรู้คงเสียใจ ที่ลูกไทยล้านไทย ไกลศีลธรรมโครงการนำวัดเข้าสู่ซึ่งหมู่บ้านสร้างวิมานพูนผล ชนรุ่นหลัง ทุกครอบครัวให้มีแรงมีพลังปร ดุจดังได้เพชรเม็ดน้ำงามฟังสีไพรไทยแท้เอ้ยกึกเอ้ยกึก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  เอ้ย บุรีมีอะไรใครอยากรู้หลวงพ่อเขียนท่านสู้ เป็นดังลามอธิบายไว้หมด เป็นบทความตอบคำถามของดี ที่เมืองจันทร์เมืองจันทร์นั่นนา ในอดีตพระเจ้าตากมาสถิต และตั้งมั่น
ขอเชิญขอเชิญทุกท่าน ทำบุญทานพากันถือศีล ทำบุญอยู่เป็นอาจิน มันถือศีล ภาวนา ว่างเว้นจากการงานพาลูกหลานเข้าวัดเข้าวา ศีลสมาธิปัญญาภาวนาหัดให้เคยภาวนาหัดให้เคย จังว่าเฝ้าทำบุญเอาไว้ เดี๋ยวมันสิสายก่อนเด้หนอ ให้คิดเบิ่งเด้อท่านอย่ามัวขานอยู่เลย อย่าสิไล่ลืมถอนคำสอนเด้อท่านเอ่ยพระพุทธองค์กล่าวไว้ท่านทำได้นั่นแม่นดี สิอยู่พี่หรืออยู่ทางเมืองพุนสิอยู่ไสก็แล้วแต่ให้เจ้าแวะเข้ามาทำบุญเด้อพี่น้อง ทำบุญด้วยใจศรัทธา ภาวนาถือศีลกินทาน อย่าลืมเด้อ เมื่อตายไปจะไม่มอกมนตอนอยู่เป็นคนจงก่อกรรมดี บาปกรรมตามไปทุกที่ใครทำดีนี่ไม่ต้องกลัว ใครทำบาปทำกรรมบาปจะตามกรรมก็ติดตัว ฉะนั้นอย่าไปทำชั่วสำนึกตัวทำแต่กรรมดี สำนึกตัวทำแต่กรรมดี จังว่าสิขอเว้ากล่าวไปถึงวัดกระทิงเด้หนอเขาคิดจะกูดนั่นเด้อท่านจังหวัดจันทบุรี โดยท่านหลวงพ่อเขียนนำวัดเข้าโรงเรียนนำวัดเข้าสู่บ้านเด้อท่านเอ๋ย เป็นพระนักปราชญ์นักพัฒนาเป็นพระนักบุญนำพาศาสนารุ่งเรืองเด้อพี่น้อง ท่านเป็นพระนักบุญเป็นเทพพระเจ้าแห่งภาคตะวันออกเด้อพี่น้อง
ทำบุญกันบ้างอย่าสร้างบาปกรรม อย่าไปถลำกับอบายมุขทั้งหลาย เหล้ายาเสพติดชีวิตจะพังทลาย ครอบครัววุ่นวายถ้าใจนอกลู่นอกทาง เข้าวัดกันบ้างฟังเทศฟังธรรมอุทิศกุศลกรวดน้ำละกิเลสปล่อยวาง ถือศีลเถิดเจ้า เอาแสงธรรมส่องทาง จงปล่อยวางในสิ่งที่มันไม่ดี โอ้ชีวิตคนเรามันสั้น ไม่นานถึงคราวต้องสิ้นชีวิต ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าสักที จะจนหรือมีสุดท้ายก็ที่กองฟอน สังคมเปลี่ยนผันใจนั้นเปลี่ยนไป สาธุชนทั้งหลายจงได้พึงสังวร บาปกรรมสร้างไว้ติดตัวเราไปแน่นอน ขอจงหยุดก่อนให้สร้างทำแต่ความดี
นี่แหละหนอมนุษย์เรามีเท่านี้หมดลมแล้วก็ไม่มีซึ่งความหมายวิญญาณขาดล่วงลับดับจากกายหยุดวุ่นวายทุกทุกสิ่งนอนนิ่งเลยเมื่อชีวิตเรานี้มีลมอยู่จงเร่งรู้เรื่องสินทานนะท่านเอ๋ยภาวนาทำใจ หัดให้เคยอย่าละเลยความดีทุกวี่วันเมื่อสิ้นลมจิตพรากจากโลกนี้จะได้พาความดี ไปสวรรค์ อย่าทำบาปน้อยนิดให้ติดพันเพราะบาปนั้นจะเป็นเงาตามเราไปสู่นรกพเวจีที่มืดมิดสุดที่ใครจะตามติดไปช่วยได้ต้องทนทุกข์สยดสยองในกองไฟตามแต่กรรมของผู้ใดที่ได้ทำมันสวดมนต์ภาวนารักษาศีล มันสวดมนต์ภาวนารักษาศีลสอนลูกหลานให้เคยชินทุกเช้าค่ำให้รู้จักเคารพนบพระธรรมอย่าลืมคำที่พระสอนวอนให้ดีเราเกิดมาเพื่อตายมิใช่อยู่ทุกทุกคนย่อมสู่ความเป็นผีเมื่อเกิดมาเป็นคน ได้ทั้งทีก็ควรสร้างความดีติดตัวไปเพื่อจะได้เป็นสุขไม่ทุกข์ยากไม่ขับแค้นลำบากเมื่อเกิดใหม่ใครทำดีย่อมสุขแท้จงแน่ใจ ใครทำชั่วยากไร ย่อมถึงตนใครทำดีได้ดีมีสุขนักใครทำชั่วลำบากทุกแห่งหนใครคิดร้ายได้ร้ายมาถึงตนใครคิดดีมากล้นคนเยินยอตอนอยู่ดีมีชีวิตอย่าคิดชั่ว